รับเข้าสู่ช่อง Yelly Yogurt Station สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำเนี่ยค่ะ แค่คุณหมอ
เครื่องคุณหมอเครื่องคุณหมอ
นี่ค่ะ โต๊ะมันเตี้ยมันมองไม่ค่อยเห็นนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ยกเลย อุ้ย
ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆดูของแซ่
ยกเลย นี่ค่ะ
อยู่ขนาดนี้เดี๋ยวมันก็หล่นหรอก
จัดใหม่ก็ได้
อันแรกนะคะจะเป็นนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูดูที่มันมีไฟนะคะ นี่นะคะสี่อย่างนี้มีไฟค่ะ
อันนี้อันนี้มันไม่มีไฟเจ๊เอามาทำไม
ผิดผิด
อันนี้ด้วยค่ะ
นี่ นี่ไม่มีน้อง
เจ๊นี่ไง
ฮะเจ๊ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ก็ นี่ไงที่ใส่
จริงเลยจริง มีห้าอย่างนะคะเดี๋ยวอันแรกจะเป็นนี่นะคะ
นี่ค่ะอันที่ ดูก่อน
เดี๋ยว
อันที่มันมีที่ใส่แบบนี้นะคะเดี๋ยวลองเอาให้ดู
นี่ค่ะสีแดงอะค่ะ
ดูค่ะ ดูนะคะถ้ามันมีที่ใส่แบบนี้อยู่นะคะแล้วก็ดึงออกแล้วเราแสดงว่ามันจะมีเสียงนะคะแสดงว่ามันจะมีไฟค่ะอันไหนที่มันมีอันนี้ใส่อยู่นะคะ อันนี้ก็มีเหมือนกันค่ะนี่รูค่ะไม่รู้อันอื่นมันของอันอื่นมันหายไปไหนหมดแล้วค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆก็น่าจะสงสัยกันนะคะว่าปุ่มสีแดงเนี่ยมันคืออะไรเราลองกดดูนะคะ
โอ้ยนะมันเข้าไปในนี้อ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็ไปเกตที่น้องบอกอะพลาสติกอะมันเข้าไปในนี้
เจ๊
อ๋อไม่เป็นไรแต่มันก็ได้
เจ๊
หึ
มันไม่ได้เข้า แต่ น้องเอาไปเก็บแล้ว
หมายถึงพลาสติกอะเนี่ยพลาสติกสีขาวเนี่ยอยู่ในนี้เนี่ย เห็นไหม เนี่ยตรงนี้นะคะอันนี้มันจะเป็นที่ปุ่มสีแดงนะคะ
น้องให้เพื่อนๆดูไปแล้วนี่ค่ะอันนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆสงสัยเหมือนกันมั้งคะว่าอันนี้ปุ่มคืออะไร
ตรงสีเขียว
แล้วลองกดดูนะคะ นี่ค่ะ
ที่ใส่ด้วย
อันนี้
นี่ เป็นที่อุดฟันค่ะ
นี่ ปุ่มสีเขียวถ้าไหนที่มันเป็นสีเขียวหัวสีเขียวแบบนี้แสดงว่ามันจะมีปุ่มเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆลองจับตาดูนะคะว่าที่ใส่มันอยู่ไหนแล้วเดี๋ยวกดแชร์มันด้วยนะคะว่าอยู่ตรงไหน
แล้วดูตรงนี้นะคะ กดไลค์ก็ได้นะคะ
ที่ใส่ ใส่ที่ใส่ที่เราให้ดูเมื่อกี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ค่ะเพื่อนๆน่าจะสงสัยหรือเปล่าเพื่อนๆน่าจะไม่สงสัยแหละ
แล้ว นี่เป็น ที่จดอะไรไม่รู้นะคะเยอะแยะมากเลยค่ะ
เพื่อนๆน่าจะไม่สงสัยที่มัน มีอันนี้เนาะ
ตาคุณหมอ
อันนี้มันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่เรามันลองกดดูกันเล
รู้อยู่แล้วละค่ะแว่นตา
ย นี่ค่ะ
พูดซะยาวเลย
ก็เดี๋ยวเพื่อนไม่เข้าใจ
แล้วนี่ที่ทุบอะไรไม่รู้นะคะทุบให้เจ็บหรือเปล่าไม่รู้นะคะเครื่องคุณหมอมีค้อนมาให้ไว้ทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปคลิปเรื่องเรื่องที่เราใช้ของของนี้เป็นเป็นเรื่องคนไข้นะคะเป็นหนังนะคะ
ค่ะ
เพื่อนๆก็น่าจะเคยไปดูคลิปอื่นๆที่เราทำไปเยอะมากมายนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปอื่นนะคะเดี๋ยวอันนี้เราแนะนำของที่เราจะแสดงก่อนนะคะ
มีด นี่ไม่บาดค่ะดู ไม่เห็นบาดสักนิดเลย ไม่บาด ไม่บาด อันนี้ยาค่ะ
นี่ค่ะ แว่น
เจล
เดี๋ยวใส่ให้ดูค่ะ
เจลนะคะ สบู่ล้างมือ
ค่ะนี่ค่ะ อันนี้อันนี้ไม่มีไฟนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ
เลย
แล้วก็ไม่มีปุ่มด้วยนะคะ
นี่นี่เหมือนที่ขี้เป็นขี้ฟันหรือเปล่าคะถ้าเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่เป็นยูทูบเบอร์ใครก็ได้ค่ะถ้ารู้ว่า
เป็นแว่นธรรมดาค่ะ
ว่าปุ่มต้องกดปุ่มไหนว่าจะดูคอมเมนต์เมนต์ต้องกดปุ่มไหนถ้าใครรู้รู้เรื่องนี้นะคะฝากกดไลค์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
เพราะว่าเราไม่รู้ค่ะ
ค่ะ
โอเค ให้ดูหมดยังอ๋อลืมแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์จะเพิ่งแนะนำไปเมื่อกี้
อ๋ออ๋อ อืม อันนี้เป็นยาค่ะ อันนี้เป็นยาหยอดตา
นี่เป็น
นี่ยาหยอดตาค่ะนี่รูปตา
ตีละ
อันนี้ยาอะไรอ่ะ
ยาหยอดตา
มันเป็นรูป
น่าจะเป็นยากินอะ
ยา ยากิน แก้อะไรไม่รู้
ไม่รู้ นี่เป็นกรรไกรกรรไกรไว้ตัดเล็บหรือเปล่าคะ
ถ้าใคร ถ้าใคร ใครเดาเดาว่าเป็นยาอะไรนะคะฝากกดไลค์กดแชร์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ นะ ต่อไปครบยังอะเจ๊
อ่ะหมดละ
ยังว่าของมันกองมั่วมากเลย
ต่อไป ปุ่ม ต่อไปปุ่ม
ปุ่ม อ่ะมา
เดี๋ยวปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดนะคะ
ดูค่ะ ดูนะคะให้เพื่อนๆดู
อันนี้เปิดสัญญาณ
นี่ถ้ากดปุ่มนี้นี่ค่ะ
นี่ค่ะต้องหมุนค่ะ
ไป
ถ้าเอาบวกกับลบไปอยู่กลางมันจะได้สีเหลืองค่ะ
นี่เป็นเรียง
เราไปฝั่งนี้สิ
นี่เป็นสีแดง
นี่อันนี้แดง พอไปฝั่งนี้อ่ะ
อืม
จะลงโอเค
มาดูอีกรอบนึงมาแล้วนะ
อ่ะอันนี้สีเขียวค่ะ
เอาสีเขียว
อ่าสีเขียว
อ๋อนี่ไง อันนี้เป็นเสียง อันนี้เป็นหัวใจค่ะนี่ค่ะ เพื่อนเพื่อนก็น่าจะมองทันอยู่นะคะ ถ้าไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวคนเพื่อนเพื่อนคนไหนเนี่ยที่ดูไฟไม่ทันนะคะ ว่ามันคือสีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราบอกเลยมันคือสีแดงสว่างสว่างค่ะ โอเคเจ๊ต่อไปแนะนำปุ่มหมดแล้วใช่ปะ
เออเออ
ต่อไปเหลืออะไรไหมอ่ะ ไม่เหลือแล้ว
แต่คลิปมาพาจำได้ว่าตอนที่ตอนท้ายจบบอกว่าต้องบอกว่าขอตัวลาไปก่อนก่อนกับบอกว่าขอลาตัวไปก่อนค่ะ
ใช่ เพราะว่า
เออเงินเนาะเอ้ย
เจ๊ชอบพูด เจ๊ชอบพูดผิดเป็นขอลาตัวไปก่อน โอเคค่ะ
สำหรับทีเนี้ย
รู้ไหม รู้ไหม
จะพูดอะไร
รู้ไหมว่าก่อนก่อนที่จะทำคลิปนี้ค่ะ มีคลิปเนี้ยเหมือนกัน แต่ว่าถ่ายแล้วมีเสียงเข้าก็เลยลบคลิปนั้นแล้วก็ถ่ายรอบสองเนี่ย คลิปที่รอบสองค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแล้วก็ต้อง
เพราะว่าเสียงตะกล้องค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย